อ่ะเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวแล้ว พี่อุ้ยเคยไปจังหวัดเลยมาหรือยังคะ
เคยไปแล้วครับ
จำอำเภอที่ไปได้ไหมไปอำเภอไหนมา
ไปอำเภอเมืองครับ
อำเภอเมืองแสดงว่ายังไม่เคยไปสัมผัสบรรยากาศริมโขง
ใช่ครับ อ่ายังครับยังแต่ไม่แน่ใจว่าที่พักครับอาจจะเป็นที่พักกับริมโขงหรือเปล่าเพราะว่าตอนนั้นไปถึงช่วงกลางคืนแล้ว
อื ม อืมก็เลยอดเห็นบรรยากาศสวยๆ
ครับ ใช่ครับ
บรรยากาศที่พระอาทิตย์ตกดินเลยงั้นเดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศการแถลงข่าวข่าวนี้ค่ะจังหวัดเลยค่ะแถลงข่าวการจัดงานเทศกาลลอยกระทงสายน้ำแห่งชีวิตลอยกระทงสองฝั่งโขงแอดอำเภอปากชมค่ะ
อ่า
ที่บริเวณหน้าลานประติมากรรมพญาอนันตรนาคาธิบดีค่ะซึ่งเขาจัดงานแถลงข่าวเนี่ยริมฝั่งโขงเลยค่ะพี่อุ้ยที่อำเภอปากชมจังหวัดเลยค่ะนำโดยนายณรงค์จีนอ่ำรองผู้ว่าราชการจังหวัดเลยพร้อมด้วยนายกฤษดาโพชัยนายอำเภอปากชมนายจริยาธรสูหูผู้อำนวยการทททสำนักงานเลยแล้วก็นางสาวนันทิธาขออภัยค่ะนางสาวนันทิยามังคลคีรีค่ะวัฒนธรรมจังหวัดเลยร่วมการแถลงข่าวการจัดงานเทศกาลลอยกระทงสายน้ำแห่งชีวิตลอยกระทงสองฝั่งโขงที่อำเภอปากชมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้นะครับเพื่อเผยแพร่สืบสานวัฒนธรรมแหล่งลุ่มน้ำโขงและก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่อำเภอปากชมอย่างยั่งยืนรวมถึงกระตุ้นเศรษฐกิจกระจายรายได้ลงสู่ชุมชนโดยมีกิจกรรมการแข่งขันเรือกาบนะครับการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งท้องที่ท้องถิ่นไทยเลยการเดินแบบผ้าไทยเลยผ้าพื้นเมืองปากชมการประกวดนางนพมาศการจัดแสดงนักเรียน การจัดแสดงนะครับจากนักเรียนโรงเรียนเชียงกลมวิทยาการแสดงจากสปป.ลาวและยิ่งใหญ่ตระการตากับพิธีรำบวงสรวงพญาอนันตรนาคาธิบดีจากนางรำ หนึ่งพันเก้า คน พร้อมกับขบวนแห่เทศกาลลอยกระทง แปด ขบวนและพิธีลอยกระทง สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ใบครับ
บรรยากาศที่เห็นอยู่นี่นะคะอันนี้ต้องบอกว่าเป็นน้ำจิ้มเป็นบรรยากาศการแถลงข่าวค่ะถ้าอยากไปชมความยิ่งใหญ่ตระการตาในวันจริงเนี่ยเชิญชวนค่ะทั้งคุณผู้ชมนักท่องเที่ยวนะคะไปสัมผัสมนต์เสน่ห์แห่งสายน้ำโขงร่วมสืบสานงานเทศกาลลอยกระทงค่ะที่อำเภอปากชมนะคะระหว่างวันที่
ครับ
ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ลานนี้แหละค่ะลานประติมากรรมพญาอนันตรนาคาธิบดีหรือบริเวณสนามหน้าที่ว่าการอำเภอปากชมจังหวัดเลยค่ะ
ครับโอ้นี่
อืม ขนาดแถลงข่าวยังสวยขนาดนี้
ครับและอย่างที่น่าสนใจเนี่ย
อืม
ได้ได้ทางเจ้าของพื้นที่ด้วยน้องน้ำฝนเองเนี่ยก็คือเป็นคนเลยนะครับมา
ค่ะ
present ให้
ใช่ค่ะ
น่าไปทีเดียว
ถึงแม้ว่าจะไม่เหมือนคนเลยก็ตาม
<laughs> โอเคครับ
<laughs> ค่ะ